สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมช่อง KR Channel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสรุป เลขเด่นกันนะครับ ทั้งเด่นบนเด่นล่างนะครับผมจะสรุปในคลิปเดียวเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้มีภารกิจมี งานที่จะต้องไปทำ ออกไปข้างนอกนะครับเดี๋ยวผมจะสรุป ทั้งบนทั้งล่างในคลิปเดียวเลยนะครับอาจจะรวบรัดหน่อย อันนี้จะเป็น เด่นล่างก่อนนะครับ ส่วนตัวเลขที่ท่านเห็นก็คือสูตรที่ลงไปนะครับ อันนี้สูตรหลัก10หลักหน่วยนี่สูตรเลขเด่น สูตรหลัก10หลักหน่วยนี้จะเป็นสูตรจับคู่ทั้งหมดนะครับ3คลิป3สูตร อันนี้ก็เป็นสูตรเลขเด่น ทีนี้ผมจะมาสรุปเอาตาม สูตรคู่คี่นะครับที่ลงไปนะครับ จะผิดจะถูกไม่รู้นะครับแต่ว่างวดนี้ลอง เลือกเอาตามสูตรคู่คี่ ถ้าท่านผู้ชมได้ชมก็คงจะเห็นนะครับสูตรที่ลงไปให้ สูตรหลัก10หลักหน่วย วันนี้จะเป็นเลขคู่ ทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับ ถ้าเราตัดเลือกเอาตามสูตรเลขคู่เลขคี่ก็จะ เราได้เลขคู่นะครับทั้งหลัก10หลักหน่วย ตัดเลขคี่ออก4ด้วยนะครับที่ว่าน่าจะโอกาสที่จะมาน่าจะน้อย ตามสูตรที่เคยลงไปแล้วครับ ทีนี้เหลือเลขคู่ก็จะมี02 68 2นี้เป็นสูตร วิ่งตัวเดียวมาบนมาล่างนะครับ สูตรนี้ได้2ก็จะเหลือ2 0 2 6 8อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราตัด อันนี้ถ้าใครชอบหรือว่า ไม่ชอบอย่างที่ผมตัดก็พิจารณานะครับ แต่ผมจะลองเอาตามสูตรคู่คี่ดู ตัดคี่ ก็จะเหลือเหมือนกันนะครับ0268 อันนี้ก็จะเหลือ0กับ2หลัก10ก็จะเป็น068ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็น0268นะครับ4ตัว ถ้าเรา4ตัวมาจับคู่กันนะครับ ก็จะได้02 06 08 26 28 20นะครับ60 62 68 80 82 86อันนี้จับแบบไปกลับทั้งหมดนะครับก็จะได้1 2 3 4 3 4 12จะได้12คู่ชุดนะครับ ถ้าเราเลือกตามหลักก็จะหลัก10ก็มี0กับ2นะครับ หลัก หน่วยก็มี0 6 8 ตัว ถ้าเลือกตัวเด่นนะครับก็จะเป็น2กับ6นะครับ ท่านลองพิจารณาดูนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาเชื่อผมทั้งหมดนะครับ ก็ลองพิจารณาดู ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ชอบแถวนี้นะครับผม ลองมาก็เป็น6อันนี้จะผิดจะถูกก็ ตอบไม่ได้นะครับไม่มีใครทราบนะครับว่าจะออกตัวไหน ก็มาสรุปคร่าวๆให้ดูนะครับ ท่านผู้ชมต้องมีวิจารณญาณของท่านนะครับในการตัดสินใจที่จะนำไปใช้หรือท่านจะเลือกตามสูตรนี้ก็ได้นะครับ ถ้าสูตรไม่ผิด ก็เลือกตามสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็จะเป็น2720สูตรนี้ก็จะมี56 57 58 67 68 สูตรนี้ก็จะเป็น 94 95 96 อันนี้จะเยอะตัวหน่อยนะครับ 04 05 06 แล้วก็ 14 15 16 หรือจะเลือกตามพิจารณาดูตามที่ผม คัดมาก็ สุดแท้แต่นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ทราบหรอกครับว่าจะออกตัวไหน ก็มาสรุปตามสูตรที่ลงไปนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขบนกันต่อเลยครับ งวดนี้จะได้มาไม่ได้ เอามาให้ดูทีละสูตรนะทีละสูตรนะครับเพราะว่า ผมจะรีบสรุป ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็น สูตรที่ลงไปทั้งหมดนะครับที่เห็นอยู่นี่ อันนี้ก็สูตรหลักร้อยนะครับที่ลงไปอันนี้จะเป็นสูตรเดี่ยว แถวนี้ก็จะเป็นสูตรเดี่ยวที่ลงไปเป็นคลิปแต่ละสูตรนะครับ ส่วน2อันนี้จะเป็นจับคู่นะครับ อันนี้สูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอันนี้จับคู่ชุด3ตัวตรงแล้วก็ สูตรนี้จะเป็น2ตัว 2ตัวตรง อันนี้คือสูตรเลขเด่นนะครับเลขเด่นก็จะมี สูตรเลขวิ่งอยู่4สูตร ก็จะมีได้9 1สูตรได้2นี่คือสูตร วิ่งตัวเดียวมาบนมาล่างนะครับ อันนี้ ได้2แล้วก็มี ได้1สูตร1และได้4สูตร1นะครับ อันนั้นก็จะมี0167 012นะครับสูตรเลขเด่น สูตร เที่ยวนี้ เลขบนนะครับผมจะเอาตามสูตรคู่คี่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าวิธีคิดวิธีคำนวณว่าคู่คี่เดี๋ยวถ้ามันมาตามตรงตามที่เราสรุป เดี๋ยวค่อยมาดูวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับว่า ได้มายังไงนะครับสูตรคู่คี่นะครับแต่หลักสิบคู่คี่เคยลงไปแล้วนะครับ เคยลงไปแล้วหลายงวดแล้ว พอลงไป ปรากฏว่าผิดนะครับงวดที่ลงไปแต่ว่าต่อมามันก็เดินมาติดต่อกัน3งวดแล้ว แล้วหลังจากนั้นย้อนไปก็10กว่างวดนะครับ เป็นสูตรคู่คี่หลักสิบนะครับ ถ้าตัดคู่คี่นะครับหลักสิบเราได้เลขคู่นะครับ <coughs> ลองตัดเลยนะครับหลักสิบ ได้เลขคู่ ตัดเลขคี่ ก็จะเหลือ268นะครับ <coughs> ส่วนหลักหน่วยได้เลขคี่นะครับ ตัดเลขคู่ เฉพาะหลักหน่วยนะครับ คัดมาอย่างนี้เลยนะครับหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อย หลักร้อยนี่ความน่าจะเป็นก็อันนี้มาได้หมดนะครับเลขคู่เลขคี่อันนี้ไม่มีสูตร แต่ว่าหลักสิบ เน้นไปที่เลขคู่ หลักหน่วยเน้นไปที่เลขคี่นะครับ ถ้าเลือกจับคู่มานะครับ ก็จะได้ดังนี้นี่จับ2ตัวนะครับส่วนหลักร้อยท่านก็ พิจารณาดูนะครับ อันนี้หลัก10จะมี3ตัวนี้นะครับที่เลือกมา2 4 6 2 4 6 2 4 6ส่วนหลักหน่วยจะมี1 3 7 9นะครับ1 3 7 9อันนี้ก็คาดคะเนนะครับตามสูตรที่เราคำนวณไป ถ้ามันมาตามนี้หลัก10มาเลขคู่หลักหน่วยมาเลขคี่เดี๋ยว งวดหน้าผมจะมา บอกวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับว่าเลขคู่เลขคี่ยังไง แต่ถ้ามันผิดก็แล้วไป เพราะว่าก็ไม่รู้แต่ถ้ามันถูกมาเลขคู่หลัก10มาเลขคู่หลักหน่วยมาเลขคี่เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ว่าที่ไปที่มายังไงนะครับ อันนี้ก็ ท่านผู้ชมต้องมีวิจารณญาณของท่านนะครับในการตัดสินใจที่จะนำไปใช้ เพราะว่าตัวผมเองก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหน อันนี้ก็เอามาสรุปตามสูตรที่ลงไปเท่านั้นนะครับ ก็มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่ได้หมายความว่ามันจะออกตามนี้ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมก็ ต้องมีวิจารณญาณนะครับในการตัดสินใจที่จะนำไปใช้ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดี ร่ำรวยนะครับ มีเงินมีทองใช้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ เพื่อโชคดีมีโชคมีลาภนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับผมเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะออกตัวไหน ก็มานำเสนอให้เพื่อเป็นแนวทาง ตามหลักสถิติเท่านั้นนะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ โชคดีมีความสุขร่ำรวยทุกคนครับสวัสดีครับ